ลงคลิปเยอะไปเปล่าเนี่ย แกจัดอันดับ Skibidi Dom Dom Yes Yes แล้ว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 โอเค ไม่เสียเวลาลุยกันโลดตัวแรกก็จะเป็น Semi Large Police Toilet ให้อยู่ในระดับ <coughs> เทพกว่า toilet ธรรมดา Semi Large ไง toilet นะ ไม่ใช่ toilet แต่เป็น อ่างอาบน้ำ What the Claw Toilet เอาไปอยู่ในระดับ โคตรเทพ จะสู้พี่ลาทีวีแมนไม่ได้ Large Toilet กันแสง น่าจะประมาณ เก่งกว่า Cameraman normal เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย Hand TV Man โคตรเกาะโคตรเทพ Toilet เทพตัวเกาะสองตัว อ่ะเก่งเก่งเก่ง ระดับเก่งเก่งเก่ง โอ้โหตัวนี้เลยระดับ แต่ก็ แต่ก็ ดีกว่านี้ พี่แดงร่างโดนโปรสิตสิงกา เพราะว่าเขายังดูกากระจอก นะ สับ <coughs> แฮนเดนซีนีมาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยต้องเป็นพระ เจ้า No how some people turn this way <coughs> Blue no how some people dress อู้มีถึง EP ที่เท่าไหร่เนี่ย อู้ อุ้ยถึง EP ปัจจุบันเลย ไม่เกิด ดีจริง โอเค Toilet Vacuum Toilet โคตรเทพเลย ซอเอาเป็น กากอกปรสิต เก่งกว่าปรสิตเฮลิคอปเตอร์ Blue no how some people ให้กริชไปอยู่ในระดับโคตรของโคตรเทพแต่ไม่สามารถชนะพี่แทนดิวไม่ได้ครับ เฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ เต้ใช้ได้น่าจะเก่งกว่า normal cameraman Blue no how some อ่ะนี่ พี่คิริโตะ Some people turn to stray Skibidi glasses Turn to stray Skibidi chainsaw ไหน เก่งกว่าลาทิวแมนเพราะมันมีไว้ไง โอ้ตัวฉกาจ ที่พี่ข้างหลังที่เจอกับทิวแมน เก่งเท่านี้นะ ไวฟูไวฟู ไวฟู ไวฟูไวฟู ทอเลตพ่นไฟก็ ปีปู ตืดตืด Bruno how some people to stay ตืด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  Bruno how some people to stay Skibidi Toilet ตัวที่มีโล่ก็ ทำไมไป Toilet Astro Toilet ก็เป็นคำอธิบาย เฮ้ยไปอยู่ในระดับ เก่งเก่งเก่ง โอเค อีก3ตัวอีก4ตัว1 2 3 1 2 3 4 5โอเค Toilet นี้ไปอยู่ในระดับนี้ไปเลย เท่ เท่สิ Medic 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 ไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสู้ ไปอยู่กับตัวอื่นไป แต่มันก็สามารถช่วยเราเอเลียนได้เยอะ ไปอยู่ไป คำลาวูแมน Some people ไป อัพเทไป Toilet ตัวนี้ไประดับ ไม่เอา ระดับ นี่ไปเลยกระจอก แอสโตก็ แอสโต มาแค่นี้แหละ บายบายลอยพี่